สำหรับประเด็นในส่วนของมังคุดนะครับหลายท่านก็ได้ติดตามข่าวสารติดตามในรายการมาตลอด แต่ก็ยังมีประเด็นในหลายท่านก็ยังคิดว่าเอ๊ะทำไม บางครั้งเนี่ยตัวเลขที่เรามีการประเมินสถานการณ์ของผลผลิตมังคุดเราก็ยังคงอธิบายว่า มังคุดนั้นจริงๆแล้วเนี่ยครับมีกระจายอยู่ทั่วไป แต่ถามปริมาณนั้นเราก็ตอบได้เลยครับว่าไม่มาก ในมังคุดรุ่นธรรมชาตินั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่ารุ่นที่ใหญ่ที่สุดหรือรุ่นที่มากที่สุด มันก็จะมีอยู่สองรุ่นก็คือเพิ่งผ่านการบานมาหมายความว่าบานอยู่ต้นเดือนมีนาคมอันนั้นคือรุ่นหนึ่งรุ่นที่สองตอนนี้กำลังเป็นเม็ดมะเขือ มะเขือนั้นอาจจะเป็นมะเขือเล็กหรือมะเขือใหญ่ก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นนี่คือสองรุ่นซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่มีปริมาณที่มากแต่ในขณะเดียวกัน ถ้าหากว่าเราจะประเมินโดยภาพรวมทั้งหมดที่เห็นในส่วนของปริมาณแล้ว ที่ออกมากก็มักจะเป็นต้นที่มีสภาพคุณภาพใบที่ไม่ค่อยจะดีหรือว่ามีความสมบูรณ์ต่ำ แล้วก็ออกอยู่ตาม ส่วนต้นที่ไม่สมบูรณ์นัก อันนั้นก็คือปริมาณดอกที่ค่อนข้างจะมาก ในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นการพัฒนาการเจริญเติบโตที่ไม่ค่อยเป็นไปได้ดี ส่วนกรณีรุ่นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นขนาดใหญ่ที่กำลังจะเก็บเกี่ยวในอีก20วันข้างหน้าหรือว่ารองลงมาเหล่านั้นก็มีกระจายอยู่ทั่วไป แต่ก็ต้องอธิบายว่าปริมาณนั้นไม่ได้มาก ถามว่าสรุปจริงๆแล้วเนี่ย ลักษณะของปริมาณพื้นที่หรือผลผลิตมังคุด เราตอบไม่ได้เลยครับเพราะมันมีความหลากหลายมากทีเดียวที่ไม่ออกนั้นก็ถือว่ายังเยอะมากถึง 40% ให้ท่านสังเกตดูได้ครับว่าเราไปในพื้นที่ตอนนี้ เข้าไปในสวนก็มีดอกกำลังโตเป็นมะเขือพวงกำลังใกล้จะบานก็มีแต่ก็มีปริมาณที่อยู่กระจัดกระจายอยู่โดยทั่วไปอาจจะมีเกือบทุกต้นแต่ในแต่ละต้นก็เป็นเฉพาะใบแก่บางสวนก็เป็นในใบเพสลาดติดแก่ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยไม่อยากเอาตัวเลขมาทำให้เกิดการสับสนแต่บางครั้งเนี่ยนะครับเราก็อาจจะต้องมีมุมมองสำหรับในเรื่องของมังคุดที่เราจะมองไปข้างหน้ามองมังคุดไม่ใช่มองแค่วันนี้ เราต้องมองไปข้างหน้าจะมองอย่างไร เรามาฟังกันต่อได้เลยครับ สำหรับประเด็นสาระในส่วนของมังคุดที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คงเป็นประเด็นในเรื่องของการมองมังคุดคือหลายสวนประสบความสำเร็จ และก็ความสำเร็จเหล่านั้นอาจจะประสบความสำเร็จในน้อยบ้างมากบ้างหรือว่าอยู่ในระดับปานกลางบ้าง แต่อีกส่วนหนึ่งครับกลับไม่ประสบความสำเร็จก็คือไม่สามารถที่จะทำให้มังคุดนั้นออกดอกแล้วก็ให้ผลผลิตได้ คือความสำเร็จของมังคุดเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงลำดับสำคัญก็คือการที่จะทำให้มังคุดออกดอกแล้วก็ให้ผลผลิตอันนั้นคือส่วนที่หนึ่ง จะมากหรือจะน้อยก็อยู่ที่ปริมาณดอก ซึ่งปริมาณดอกเองไม่ได้เป็นเครื่องชี้วัดมากนักนะครับอย่างเช่นที่ดกเกินไป กับที่ออกน้อย ออกน้อยแต่ว่าอยู่ในระดับที่อยู่ปานกลางกับให้คุณภาพที่ดีกว่าออกมากจนกระทั่งขาดคุณภาพอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเครื่องชี้วัด ต่อมาก็คงเป็นเรื่องของปริมาณผลผลิต ปริมาณผลผลิตจะเป็นคำตอบ สำหรับส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ และ ท้ายสุดก็จะเป็นเรื่องของ ผลผลิตที่ออกมาเนี่ยได้ปริมาณแล้วก็ยังมีคุณภาพ คุณภาพเหล่านั้นเป็นเรื่องของคุณภาพทางการตลาด การตลาดหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเรามีมังคุดที่ออกมาเป็นผลโตผิวมันผิวมันลายผิวลายเป็นมังคุดหูเขียวมีลักษณะมองโดยรวมแล้วมีความสมบูรณ์อันนั้นก็คือความสำเร็จในอีกขั้นหนึ่งซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยท้ายสุดก็จะส่งผลต่อด้านของรายได้ของเรา ในส่วนผมเองนั้นก็ได้พยายามที่จะศึกษาเรียนรู้แล้วก็หาคำตอบ เพราะว่าจากส่วนหนึ่งนะครับเป็นคำพูดที่ พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ฟังเนี่ยก็จะพูดกันหลากหลาย โอ้ยไม่ต้องไปทำอะไรหรอก เดี๋ยวมันก็ออกดอกเองอันนั้นก็คือส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองก็คือมังคุดไม่มีสูตรสำเร็จ ทำแล้วลงทุนแล้วมันไม่ให้ผลผลิตเลย มันทำให้เราเนี่ยขาดทุน ในบางปี เราไม่ทำอะไรเลยเราไปใช้สูตรโบราณ ใช้สูตรดั้งเดิมก็คือ ไม่ยุ่งกับมัน เดี๋ยวมันก็ออกมาเอง เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเกิดความสับสนว่ามังคุดมีสูตรสำเร็จจริงหรือไม่ ความจริงแล้ว นั่นเป็นเพราะว่าเรามีมุมมองในลักษณะว่า เรา ทำพืชปลูกพืชเราวางแผนเราก็ต้องจัดการตามแผนของเรา แต่ในแผนของเรานั้นมันมีลักษณะที่มีความแตกต่างอย่าง สำคัญมากก็คือ พืชส่วนใหญ่ เราไปบังคับ ให้เขาเจริญเติบโตบังคับให้เขาเปลี่ยนแปลงบังคับให้เขาออกดอก เพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาหลักการเหล่านี้มาใช้กับมังคุด เราจึงไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จ ซึ่งในส่วนของความสำเร็จที่ผมได้ทำงานศึกษาและก็ได้นำพาพี่น้องเกษตรกรและผู้สนใจเนี่ยเข้าไปร่วมฟัง ร่วมสังเกตการร่วมศึกษาเรียนรู้ ท่านก็จะเห็นนะครับว่าความสำเร็จตรงนี้เกิดจากการสนับสนุนการเจริญเติบโตมากกว่าการบังคับ คือเดิมนั้น เราเข้าใจว่า ส่วนหนึ่ง มันมีหลักการที่เราคิดไว้แล้วก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือการเจริญเติบโตของพืช คือความพร้อมของพืช ส่วนที่สองก็คือเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศ ส่วนที่สามก็คือคุณสมบัติของปัจจัยการผลิต เราเชื่อว่าปัจจัยการผลิตถ้าเราให้ในอัตราสูงมีอัตราความถี่ก็น่าจะไปทดแทน ในส่วนของความพร้อมของพืชได้ ยกตัวอย่างเช่นอายุใบ ตราบใดก็ตามครับที่อายุใบไม่ได้ อายุใบไม่ได้ เราไม่สามารถที่จะเอาปัจจัยไปบังคับเขาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแตกใบอ่อน หรือว่าในเรื่องของการออกดอก ส่วนต่อมา บางส่วนครับถ้าหากว่าท่านไปเปิดตำราดูในอดีตที่ผมเคยนำเสนอไว้ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม จริงๆแล้วในข้อมูลของการศึกษาของนักศึกษาปริญญาตรีนะครับได้ศึกษาไว้ว่าจะต้องมีอุณหภูมิที่หนาวเย็นต่ำกว่า 23 องศาเซลเซียสติดต่อกันเป็นเวลา 3 คืน อันนั้นเป็นหลักการหนึ่งที่ถูกต้องครับแต่ มันใช้ได้ไม่เสมอไป เพราะว่าใน 2 ปีที่ผ่านมาเราไม่มีอุณหภูมิที่ต่ำกว่า 23 องศาเซลเซียสเลยแต่เราก็ยังสามารถที่จะทำให้มังคุดเหล่านี้ออกดอกได้ เอาแค่เย็น แต่บางพื้นที่โชคดีนะครับอุณหภูมิที่อยู่ในตามแนวเขา มีอุณหภูมิที่ลดลงมากกว่าพื้นที่ราบก็เลยทำให้เกิดอัตราการออกดอกได้ดีขึ้น อุณหภูมิอยู่ในช่วงเช้ามี 20 องศาอยู่วัน 2 วัน ประการต่อมา สิ่งที่ เรา เห็นและเราก็พบว่า บางส่วนถ้าหากว่า ในจังหวะที่สภาพใบไม่พร้อม สถานะอากาศไม่พร้อม นั่นก็คืออุณหภูมิ พูดไปแล้ว ความยาวของแสงแดด ความร้อนความแห้งแล้งและที่สำคัญก็คือความชื้นสัมผัสในอากาศ ถ้าหากว่าองค์ประกอบเหล่านี้ไม่มีสนับสนุนความสำเร็จที่เราจะไป บังคับมังคุดย่อมไม่มีโอกาสเลยถ้าหากว่าสองตัวนี้ไม่สนับสนุนก็คือทั้ง ในส่วนของ สภาพอายุใบ แล้วก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นต่อให้เรามีเงินทุนเท่าไหร่เราใช้ปัจจัยลงไปเต็มที่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน ในทางกลับกัน ถ้าหากว่าในจังหวะที่เราจะใช้ปัจจัย ไปสนับสนุนการเจริญเติบโตก็คือใช้ในระยะของการที่เป็นใบอ่อน ส่งเสริมการเจริญเติบโตเราส่งเสริมเต็มที่ ในขณะเดียวกันถ้าเราจะส่งเสริมให้เขาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการออกดอก นั่นก็คือการยึดหลักสร้างสภาวะความเครียด เพื่อให้เกิดการเครียดก็คือการสร้างฮอร์โมนเอทิลีน เอทิลีนก็จะไปสร้างฮอร์โมนไซโตไคนิน ไซโตไคนินก็จะเป็นฮอร์โมนในการสั่งการให้ออกดอก ซึ่งนั่นหมายความว่า ส่วนที่หนึ่งเราจะต้องทำอายุใบให้ได้ ส่วนที่สอง เราจะต้องทำสิ่งแวดล้อมคืออุณหภูมิความร้อนความแสงแดดและก็ความชื้นสัมผัสในอากาศ ส่วนที่สามเราจึงจะมาใช้ปัจจัย การใช้ปัจจัยในครั้งนี้ก็จะกลายเป็นการใช้ในอัตราที่ปกติใช้ในปริมาณที่น้อย ครั้งก็ประสบความสำเร็จได้เพื่อเป็นการพิสูจน์ให้ท่านเห็น เดือนมีนาคมต้นเดือนนี้ที่ผ่านมาหลายท่านก็เห็นแล้วนะครับว่าเรามีมังคุดรุ่นธรรมชาติที่ออกดอก ซึ่งผมเคยให้ตัวเลขไว้กับท่านแล้วว่า เดือนกุมภาพันธ์ มันจะหมดวันที่18แต่ถ้ายังมีอุณหภูมิที่เย็นลงมาบังเอิญเป็นความโชคดีของเราในช่วงปลายกุมภามีลมหนาวมีอากาศเย็นไม่ถึงกับหนาวนะครับแค่เย็น อันนั้นก็คือส่วนหนึ่งอุณหภูมิที่เย็นส่วนที่สองคืออายุใบครับปรากฏว่าอายุใบเขาแตกได้ เขาแตกมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาก็มีธันวาก็มี อายุใบเขาได้ เป็นส่วนสนับสนุนที่สอง คั้นพอมาเจอสภาวะการใช้ปัจจัยในส่วนที่สามก็เลยทำให้มังคุดชุดนี้สามารถที่จะออกดอกได้ ออกดอกได้ในปริมาณที่เป็นรุ่นธรรมชาติแล้วก็มีปริมาณกระจายอยู่ทั่วไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็ต้องมีสิ่งพิสูจน์ขึ้นมาอีกในทางวิทยาศาสตร์เหมือนกันว่า แล้วจะมีมังคุดที่ยังไม่ออกดอกอีกมากมายทีเดียว ถามว่าที่ไม่ออกดอกก็มีมากประมาณสักเท่าไหร่ ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 50% ของพื้นที่ คือครึ่งต่อครึ่งนะครับ ถามว่าครึ่งต่อครึ่งนี้ ไม่ออกเลยใช่ไหมออกมาบ้างนิดหน่อยเราก็ถือว่าไม่ออก คำว่านิดหน่อยก็อยู่ที่ประมาณ 2% 5% หรือไม่เกิน 10% ทำไมถึงไม่ออกก็ต้องมาหาคำตอบต่อไปว่าท้ายสุดคำตอบก็คืออายุใบของเขาไม่ได้ หมายความว่าเขาเพิ่งผ่านการแตกใบอ่อนมาแล้วการสะสมความสมบูรณ์ของเราไม่เพียงพอ มันก็เลยกลายเป็นคำตอบว่า เขาไม่สามารถที่จะออกดอกได้ ก็มีพี่น้องเกษตรกรบางท่านนะครับ ก็ได้ เล่าให้ฟัง บางครั้งก็เกริ่นให้ฟังในเรื่องของบางครั้งเราก็ท้อแท้เหมือนกัน คือที่ผ่านมาเนี่ย เราก็พยายามนะครับ ที่จะดูแลให้ใบให้มันดีแตกใบอ่อนมาตั้งแต่เดือนตุลา พฤศจิกาธันวามกรากุมภามันต้องออกดอกได้แต่ทำไมมันออกดอกไม่ได้เลย ผมพยายามที่จะ คุยเพื่อหาข้อมูลเราก็พอสรุปได้ว่า เพราะมังคุดเขาไม่เครียด ทำไมเขาไม่เครียดเพราะเขาเป็นพืชแซมที่อยู่ภายใต้ร่มเงา เพราะร่มเงามันมากเหลือเกิน มันก็เลยออกดอกไม่ได้ต้องรอสภาวะความยาวของช่วงแสง ดังนั้นองค์ประกอบเหล่านี้นะครับผมจึงต้องเอามาเล่าให้ฟัง ถามว่าเล่าให้ฟังเพื่ออะไร ให้เรามองในฤดูกาลหน้าต่อไป ถ้าท่านที่เป็นผู้ที่ติดตามรายการของเราในช่วงเมื่อวันพุธเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เราให้มุมมองเลยนะครับว่าการทำมังคุดนั้นมิใช่มองวันนี้เวลานี้อย่างเดียวเราต้องมองถึงฤดูกาลหน้าเอาไปมองทำไม พี่น้องเกษตรกรครับ สิ่งที่เราค้นพบสิ่งที่เราศึกษาเรียนรู้เนี่ยมันพอสรุปให้เราได้เห็นภาพ ที่อยากจะให้ท่านฟังตรงนี้ว่า ประการที่หนึ่ง ความสมบูรณ์ คือมังคุดที่มีความสมบูรณ์เนี่ยมีปริมาณใบมากมีความเข้มมีความหนาแน่นมีความสดใสเนี่ยถ้าถึงเวลาออกดอกของเขาเนี่ยเขาจะออกเป็นชุดใหญ่ ออกได้อย่างรวดเร็ว ภายในระยะเวลา40 วัน หลังจากฝนทิ้งช่วง เขาก็จะออกดอกได้เพราะฉะนั้น ในส่วนของการสร้างใบ เราจะต้องทำใบให้ได้ อันนี้คือมองในอันดับที่หนึ่งคือความสมบูรณ์จากปริมาณของใบ สูตรสำเร็จของเราก็คือหลังมังคุดออกดอกก็ต้องทำใบ หลังมังคุดติดผลก็ต้องสร้างใบอีกชั้นหนึ่ง ถ้าเขาจะแตกในธรรมชาติประมาณเดือน พฤษภาหรือมิถุนาต้องสนับสนุนให้เขาแตก นี่คือส่วนที่เรามองส่วนที่หนึ่ง ในส่วนที่สองไม่ว่ามังคุดของท่านจะมีผลผลิตหรือไม่มีผลผลิต เราต้องมองแล้วครับว่า ถ้าเขาเป็นมังคุดที่ให้ผลผลิตมาก เรายิ่งจะต้องสร้างระบบความสมบูรณ์ให้มากขึ้น ทุกระยะ หลังออกดอกก็ต้องสร้างใบ พอครบกำหนด3 เดือนก็ต้องสร้างใบต่อมาก็คือหลังจากมังคุดติดผล ในขณะเดียวกันหลังจากเก็บเกี่ยวไปแล้ว พอเข้าถึงเดือนกรกฎาหรือสิงหาเราก็ต้องสร้างใบอีกชั้นหนึ่งเป็นการสร้างใบถึง3ชั้นใบ เราก็จะทำให้ในฤดูกาลปีการผลิตหน้ามังคุดของเรามีปริมาณใบที่หนาแน่นมีความสมบูรณ์ เขาพร้อมที่จะออกดอกได้ ส่วนของกรณีถ้าเป็นแปลงที่ไม่ได้ให้ผลผลิต ในแปลงที่ไม่ได้ผลผลิตนั้นเราก็ต้องรู้ครับว่าเราจะประหยัดต้นทุน วันนี้ถ้าเขามีใบอ่อนก็ให้เขาดูแลความสมบูรณ์ของใบอ่อนให้ผ่านไป หลังจากนั้นเราก็จะพักตัว ไปตั้งแต่เดือน เมษาพฤษภามิถุนาแล้วก็กรกฎา ครั้นพอไปถึงเดือนสิงหา นะครับเดือนสิงหาคม เราก็จะเริ่มขั้นตอนการฟื้นฟู หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าในปกติของเดือนกรกฎาคมของทุกปีเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นสภาวะฝนทิ้งช่วง ถ้าเดือนกรกฎาคม ช่วงอยู่ประมาณ10เดือนสิงหาคม เราก็จะกระตุ้นใบทันทีคือส่งเสริมสนับสนุนการแตกใบอ่อน นั่นหมายความว่าถ้าในช่วงเดือนกรกฎาเกิดฝนทิ้งช่วงเราก็จะมีขั้นตอนตามระบบของเรา ในเอกสารท่านจะเห็นนะครับว่าการเปิดโคนคาดโคนแต่งกิ่ง การใส่ปุ๋ยการกระตุ้นด้วย สารไทโอยูเรียร่วมกับในส่วนของตัวปัจจัยต่างๆก็จะเริ่มดำเนินการ ถ้าเดือนกรกฎาฝนทิ้งช่วงแต่ถ้าในเดือนกรกฎาฝนไม่ทิ้งช่วง แล้วเราคิดว่าเราจะลองวัดดวงกันดูในเรื่องของ ภาวะอากาศเพราะว่า เราหาความแม่นยำในการพยากรณ์อากาศไม่ได้เลยในภาคตะวันออกเรา เราก็จะปล่อยให้เขา ดูแลตัวเองพัฒนาต่อไปจนกระทั่งผ่านเดือนสิงหาไปเดือนกันยาและเดือนตุลาคม พอไปถึงเดือนตุลาคมนั้นโดยธรรมชาติเขาจะเริ่มแตกใบอ่อน เขาจะเริ่มแตกใบอ่อน ในมุมมองผมเองนั้น อยากจะให้ท่านเห็นภาพอยู่เรื่องหนึ่งคืองานศึกษาวิจัยของเราเนี่ยได้ทำการศึกษาว่าถ้าสมมุติว่า ในเดือนตุลาคม เกิดสถานะที่มีฝนเริ่มน้อยลงหลัง 23 ตุลาคม เรามีโอกาสเห็นดอกมังคุดดอกแรกในวันที่ 25 พฤศจิกายน เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาปัจจัยแทนที่ เดิมในอดีตเราจะเปิดโคนคาดโคนแต่งกิ่งลมควัน นะครับในเดือนตุลาคมใส่ปุ๋ยอะไรประมาณนั้นให้น้ำ เพื่อเอาดอกแต่สิ่งที่ท่านได้รับคือใบ เพราะฉะนั้นเรากลับเปลี่ยนแผนครับเดือนตุลาคมเราจะไม่ทำอะไรเลย แต่ในขณะเดียวกันในเดือนตุลาคมนั้นเราก็จะเริ่มสร้างความเครียด โดยการหาปัจจัยไปเปลี่ยนตาใบให้เป็นตาดอก คือการสร้างความเครียดเพราะถ้าหากว่าเขาเป็นตาใบเขาจะใช้ระยะเวลาแค่เพียง1สัปดาห์เขาก็จะเป็นใบอ่อน แต่ถ้าเขาเป็นตาดอกเขาจะใช้เวลาน้อย40 วัน เพราะฉะนั้นในสูตรสำเร็จในเอกสารก็จะมีเรื่องของการบ่มตา เพื่อให้เปลี่ยนตาใบกลับมาเป็นตาดอกแล้วเราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ในเดือนพฤศจิกายน ถ้าเรายังไม่ประสบความสำเร็จอีก เพราะว่ามันมีปริมาณเดือนตุลาเนี่ยฝนไม่ทิ้งช่วงแล้วเดือนพฤศจิกายังมีฝนตกอันนี้คือสมมุติ เท่ากับว่า เดือนพฤศจิกายน เราจะเจอสถานะการแตกใบอ่อนของมังคุด และในเดือนพฤศจิกายนของมังคุดนั้น ถ้าเป็นในอดีตเราก็เริ่มมีอาการท้อแท้แล้วว่าได้ดอกมังคุดรุ่นแรกเราไม่ได้เราจะได้รุ่นหลัง คำว่ารุ่นหลังก็คือออกดอกใน เดือนกุมภาพันธ์แต่ความจริงแล้วจากงานศึกษาวิจัยที่เราทำมา กลับพบว่า เราสามารถที่จะทำให้มังคุดที่แตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกาธันวานั้น ออกดอกได้อย่างมีคุณภาพในเดือนมกราคมหลังปีใหม่ ดังนั้นเราก็จะเปลี่ยนสูตร จากการที่ มังคุดแตกใบอ่อนโดยธรรมชาติในเดือนพฤศจิกา เราก็จะทำการเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาเร่งการเจริญเติบโตสนับสนุนการเจริญเติบโตเร่งการเจริญเติบโตไปจนกระทั่ง ครบ60วันหลังจากแตกใบอ่อนพฤศจิกาธันวา ครั้นพอเข้าสู่เดือนมกราคมเราก็จะมีสูตรสำหรับการสร้างส่งเสริมการเจริญเติบโตในเรื่องของการออกดอก เราก็จะเปลี่ยนสูตรจากเดือนพฤศจิกาเดือนสูตรที่1มาเป็นเดือนตุลาสูตรที่2แล้วก็มาเป็นเดือนมกราสูตรที่3ก็จะทำให้มังคุดเหล่านั้นออกดอกได้อย่างมีคุณภาพแล้วก็อยู่ในปริมาณตั้งแต่ 60-100% ดังที่ท่านหลายท่าน ได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมแปลง ซึ่งในเรื่องนี้นะครับผมได้อธิบายไว้แล้วว่าเรื่องวิชาการ เป็นเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ใครสนใจก็ได้ประโยชน์ไปใครไม่ได้สนใจก็ไม่ได้ประโยชน์จากการศึกษาตรงนี้ เพราะว่าการศึกษาไม่ใช่เป็นการหาประโยชน์จากปัจจัยแต่เป็นการหาคำตอบว่า อะไรคือปัญหาและวิธีการหรือขั้นตอนอะไรที่จะสามารถแก้ปัญหาได้ เพราะฉะนั้น ผมถึงอธิบายว่า ถ้าเราไม่ลงทุนในเดือนตุลา เราอาจจะได้ดอกในเดือนพฤศจิกา แต่ถ้าเราไม่ได้ดอกในเดือนพฤศจิกาเราได้ใบอ่อนมาเราก็ยังสามารถที่จะทำให้เขาออกดอกได้ในเดือน มกราคม นี่คือประเด็น เพราะฉะนั้นในมุมมองของมังคุดเนี่ยบางครั้งท่านที่ไม่ได้ให้ได้รับผลผลิต คือประเด็นหนึ่งที่อยากจะสรุปให้ฟังว่ามันมีสองกรณีคือกรณีที่หนึ่งนะครับ ออกดอกมานิดเดียวแล้วก็ไม่ออกต่ออีกเลยอันนี้คือกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สอง ไม่ออกดอกตลอดมาเลย แล้วจนถึงณเวลานี้แตกใบอ่อนแล้ว กลายเป็นใบอ่อนไปแล้ว เพราะฉะนั้น ในประเด็นตรงนี้จึงทำให้หลายท่านเนี่ยหมดกำลังใจหมดความหวัง บางครั้งก็ท้อแท้แต่ผมก็เรียนว่าคำตอบของเรา เราสามารถที่จะพัฒนาแก้ปัญหาได้เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราก็ท้อได้แต่เราถอยไม่ได้ เพราะเรามีพืชอยู่แล้ว มีพี่น้องเกษตรกรอยู่ท่านหนึ่ง กำลังมีความคิด ที่จะเปลี่ยนมังคุด คืออยากจะเอามังคุดออก และจะปลูกพืชอื่นแทน คือถ้าเป็นความคิดของท่านนั้นเราก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร แต่ว่าในทางกลับกัน ถ้าหากว่าท่านลองดูครับเรามีมังคุดอยู่แล้ว แล้วเรายังมีพื้นที่ว่าง ทำไมเราไม่ลองทำมังคุดเหล่านี้ให้เป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้ไปก่อน ในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็หาพืชอื่นดังที่เราต้องการ มาพัฒนามาเปลี่ยนแปลง อย่าลืมนะครับว่า ในส่วนของมังคุดเองเนี่ยโดยธรรมชาติเขาก็ดกปีเว้นปีอยู่แล้วแต่บางท่านบอกมันไม่ใช่ที่เนี่ย2 ปีมาแล้วผมไม่ได้เลย ตอนนี้เพิ่งมาได้รุ่นนี้เองเนี่ยมันเพิ่งเป็นเม็ดเป็นดอก ซึ่งผมก็ให้คำตอบว่าก็เพราะว่าอายุใบเขาได้ความสมบูรณ์เขาได้แล้วอากาศเขาได้ในช่วงบังเอิญเป็นความโชคดีของเราชาวตะวันออกด้วย เพราะนั้น สิ่งที่ผมได้ค้นพบศึกษามานี้ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับพี่น้องสกรคุณต้อยติ่งละครับ เพราะว่าเป็นนักวิจัยที่ค่อนข้างจะละเอียด บางท่านต้องเข้าใจนะครับว่า ความเสี่ยง การทำงานศึกษาเนี่ยความเสี่ยงก็คือสำเร็จและไม่สำเร็จ แต่ความสำเร็จและไม่สำเร็จนั้นเป็นการหาคำตอบว่าทำไมถึงสำเร็จและทำไมถึงไม่สำเร็จ นี่คือสิ่งที่จะเป็นความเสี่ยงเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่ เป็นผู้ที่ศึกษาเรียนรู้นั้นท่านก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องหาคำตอบในตัวท่านเองแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือว่า ในคำตอบของไม้ผลนั้นมิใช่ว่าเราทำไปครั้งเดียว เราประสบความสำเร็จ แล้วเราก็สรุปว่าเนี่ยคือคำตอบ การที่เราจะหาคำตอบในกลุ่มไม้ผลเนี่ยนะครับเราจะต้องทำ ติดต่อกันอย่างน้อย 2-3 ครั้งหรือ 2-3 ปี จึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ไม่ใช่พอเราใส่นี้ไปครั้งเดียวฉีดพ่นครั้งเดียว เหมือนกับที่เคยเล่าให้ฟังว่า มีเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับไปซื้อปัจจัยบางอย่างแล้วเอามาใส่ โอ้ยดีมากเลยมาทำให้ เป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้เพราะว่าเนี่ยใส่ปุ๋ยเคมีมาตลอดตั้งหลายเดือนแล้วมันยังไม่พัฒนาใส่นี่ไปครั้งเดียว คำตอบก็คือถึงเวลาที่มันจะเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับแล้วบังเอิญเราใส่ปัจจัยนี้เข้าไป มันก็เลยเปลี่ยนแปลงทำให้เรานั้นเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นผมถึงต้องอธิบายว่า เรา ยังคงทำการศึกษาต่อไปเพื่อความแม่นยำถูกต้องในฐานข้อมูลทางหลักวิชาการ ประเด็นที่ให้ท่านมองต่อไปก็คือว่า ในเมื่อเรามีต้นมังคุดอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเราจะสำเร็จและไม่สำเร็จ เราก็ควรจะต้องใช้พืชตัวนี้ให้เป็นพืชเศรษฐกิจต่อไป พี่น้องเกษตรกรครับพืชอะไรก็ตามที่เป็นพืชเพื่อการส่งออกเราก็จะสนับสนุน ตลอดมา เพราะถือว่า เรา ทำการผลิตในเชิงพาณิชย์เป็นอาชีพเป็นธุรกิจ เรามีการใช้ต้นทุน เหล่านี้ยิ่งถ้าสูงมากเท่าไหร่ ก็จะทำให้เรานั้นมีผลต่างกำไรน้อยลง อย่างกรณีที่ท่านไปร่วมงาน ยมชมแปลงสาธิตของบริษัทเจไตท่านอาจจะเห็นนะครับว่า ทำไมถึงได้พ่นปัจจัยเยอะแยะนัก นั่นคือการหาคำตอบว่าถ้าเราพ่นปัจจัยไปแล้ว พืชตอบสนองไหมมังคุดตอบสนองหรือไม่พ่นในอัตราขนาดนี้มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ แล้วพ่นตลอดมาเนี่ย มันได้ประโยชน์จากการพ่นไหม ถ้าไม่ได้ประโยชน์ก็แสดงว่าพืชไม่มีการเปลี่ยนแปลง เราก็จะสรุปประเด็นตรงนี้ว่าในระยะเวลานี้พี่น้องเกษตรกรไม่ควรใช้ไม่ควรพ่น ควรจะทำอะไรก็คือเรื่องของการพักตัว และในขณะเดียวกันถ้าเราลองเพิ่ม ระยะเวลาเพิ่มอัตราหาความสัมพันธ์กับในเรื่องของอากาศ เราก็จะพบคำตอบออกมาอีกเช่นเดียวกันว่า ทำไมถึงเวลาช่วงนี้เนี่ยปัจจัยที่เราพ่นเข้าไปแล้วมันสามารถที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้มังคุดออกดอกได้เร็วขึ้น เราก็จะสรุปประเด็นสาระตรงนี้เพื่อให้เป็นคำตอบต่อไปว่า ถึงเวลาตรงนี้ท่านควรจะใช้ปัจจัยอะไร ใช้ในอัตราเท่าไหร่ ท่านควรมีข้อสังเกตอะไรบ้าง นี่คือประเด็นที่มันจะต้องมีความสัมพันธ์ เหมือนอย่างกรณีของการให้น้ำ อย่างกรณีให้น้ำท่านที่ไปฟังท่านจะเห็นนะครับว่าถ้าเป็นมังคุดใบเพสลาด เรา เต็มรัศมี 100% ของน้ำ แต่ถ้าเป็นมังคุดใบแก่ที่มีอายุมาก4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนเราก็คุมรัศมีน้ำลงมาเป็นการคุมน้ำครึ่งวง ก็จะทำให้ผลของการออกดอกถูกต้องแม่นยำกว่า และเมื่อใดก็ตามที่เราจะทำการ สนับสนุนการออกดอก เราจึงจะมีการกระจายน้ำให้เต็มรัศมี ถ้าในกรณีที่เป็นใบแก่แต่นั่นหมายความว่าณเวลานั้นอุณหภูมิ ความชื้นสัมผัสต้องต่ำไม่ใช่มีหมอกมีน้ำค้างแล้วเราไปเพิ่มน้ำแล้วเราพ่นปัจจัยดึงท้ายสุดมันก็จะกลายเป็นใบทันที นี่คือ สาระที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเป็นการมุมมองว่า บางครั้ง การที่เรามีพืชอยู่แล้ว แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงโดยการตัดทิ้ง หรือในการทำลายเพื่อเปลี่ยนพืชใหม่ มันจะกลายเป็นการสูญเสียรายได้ แต่ถ้าหากว่าเราลองเปลี่ยนแปลงพลิกพัฒนาเอาพืชเหล่านี้กลับมาเป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้ขึ้นมา เราก็จะมีกำลัง มีพลัง และก็มีความสำเร็จที่จะทำให้เรานั้นมองข้ามผ่านตรงนี้ออกไปได้ก็ฝากไว้เป็นมุมมองสาระสำหรับมังคุดในวันนี้นะครับเพื่อให้มังคุดยังคงเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของเราต่อไปแล้วก็เรียนว่าสำหรับท่านที่ยังสนใจในโอกาสหนึ่ง บริษัทเจียไตอาจจะมีการนำเสนอข้อมูลหลักวิชาการ สำหรับผู้สนใจจริงๆท่านเข้าไปที่ Facebook ใช้เจียไตนะครับ เข้าไปที่ Facebook ของเจียไตหรือ Facebook ของ ธนาทรัพย์การเกษตรหรือ Facebook ของ ชัยพฤกษ์เขาระยา เราสามารถที่จะแจ้งความจำนงหรือแจ้งประสงค์ไว้ได้นะครับถ้าหากว่ามีการประชุมในระบบผู้สนใจจริงๆเราก็อาจจะต้องมีการจัดและก็เรียนเชิญท่านเข้ามาฟังเพื่อให้ความเข้าใจอย่างกระจ่างอีกครั้งหนึ่งสำหรับในส่วนของวันนี้เวลาของเราหมดนะครับคงจะต้องติดตามและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ฟังทุกท่านครับที่ติดตามรายการด้วยดีตลอดมาและก็ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่ให้การสนับสนุนรายการตรงนี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกสาขาพบกันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ
ปัญหา จากวันเป็นเดือน